สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมิงจะพาทุกคนไปรู้จักกับผ้าที่มีเรื่องราวลึกซึ้ง อย่างร้านหม้อห้อมวิษณุของชุมชนตำบลทุ่งโฮ้งจังหวัดแพร่ค่ะ ซึ่งความน่าสนใจแล้วก็จุดเด่นของหม้อห้อมวิษณุนะคะ ก็คือการปักลายที่ประณีตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการต่อลายการเย็บด้วยมือ หรือว่าสีสันที่นำมาใช้นะคะ ก็คือโดดเด่นสะดุดตามากๆเลยค่ะ ส่วนใครที่นึกไม่ออกนะคะ ว่าเอ๊ะหม้อห้อมจะใส่ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรมาค่ะ วันนี้นะคะจะมาเสนอตัวแรกก่อนเลย ตัวนี้นะคะสามารถใส่เป็นโค้ทคลุมออกไปด้านนอกคือสวยเก๋มากทุกคน อันนี้คือหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถใส่ด้านในเป็นกางเกงหรือว่ากระโปรงก็ได้นะคะ บอกเลยว่าเก๋ไม่ซ้ำใครค่ะ แล้วตัวนี้ค่ะทุกคนโอ้โห สีสันสดใสสวยงามมากนะคะ แล้วเป็น blazer crop อันนี้คือแบบต้องมีบอกเลยว่าถ้าใส่ตัวนี้ออกไปข้างนอกนะคะ ทุกคนต้องถามได้เลยว่าพิกัดจากไหน เพราะว่าไม่ซ้ำใครแน่นอนตัวนี้ แต่ถ้าใครนะคะอยากได้งานที่มีความโตเป็นผู้ใหญ่ดูสุขุมขึ้น แต่แฝงไปด้วย detail gimmick ที่มีความเก๋นะคะ ตัวนี้เลยทุกคนสามารถใส่ไปประชุมก็ได้ ใส่ไปเที่ยวก็ได้ ใส่ถ่ายรูปก็ได้ บอกเลยว่าตัวเนี้ยซื้อเป็นของฝากเลิศ และนอกจากนี้นะคะหม้อห้อมวิษณุยังเป็นการสืบทอดจิตวิญญาณหม้อห้อมแบบดั้งเดิมด้วยค่ะสำหรับใครที่ชอบงานคราฟต์สไตล์ไทยเก๋ๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามหรือเลือกชมสินค้า CPOT อื่นๆ ได้ที่ช่องทาง CPOT ทุกๆช่องทาง แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย